เอา เอาไหมไม่ไม่ ฟังสบายสบายสบาย รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร อะไรที่ทำให้เรานั้นคิดถึงแต่คุณ เอา
หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
ร้องไปเลยนะ โอเคผมว่าคุณร้องคุณร้องโอเคอะ
คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็ใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว ลืมเรื่องราวที่ได้เคยบอกฉัน No ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไกลแล้วในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No, no, ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณ คนเดียว คือบอกห้องพอทอนเลย
อะ ร้อง คือคุณร้องเพอไงก็ปล่อยให้คุณร้องไปอีกอย่างผมผมก็ไม่ค่อยถนัดด้วย
สุดยอดสุดยอดเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ปายร้องได้ดีมาก
อ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นนะทะเลใจแล้วก็เพลงนี้นะฮะควรจะมีในสคริปต์เพลงคอนเสิร์ตนะครับในครั้งหน้าๆนะครับ
อ่า
ร้องดีร้องดีชื่นชมชื่นชมพี่ๆแฟนคลับก็ก็ชมว่าร้องเพราะมากโอเค
ทะเลใจ ผม
อ่ะต่อเลยครับ
ถ้าเขาร้องเกือบเสียเนี่ยเขาร้องเพราะกว่านี้
เกือบเสียเกือบเสียมันนี่มาตามหาเกือบ
อ่ะตอนนี้คือเหมือนกับคนที่เขาจะศิลปินท่านต่อไปเขามองหน้าพวกเราแล้วแหละ
เขาไม่ได้มองหน้าเขาแค่แค่วนั่นน่ะ
เขา เขามานั่งกดดันเราอ่ะไม่รู้ว่าเป็นใครครับไม่ไม่รู้ว่าไม่ใช่แกปเปอร์ออมแอมหรอกไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเลย เขาเริ่มแล้ว โอ้ย
เอ้ยอันนี้คือผมยังไม่ออกไปเลย คุณ อะไรเนี่ย
โอ้ โอ้ยเห็นตะเขียวเลยปะเนี่ย
ขี้เดียดเดี๋ยววะ
เฮ้ ลงโลโคพานะ
แต่เพลงนี้ก็ ฮะโอเค รักหน้าตาวันสามชา
ปัดทั่วเปิดคอร์ด
พี่ทำไมต้องเปิดคอร์ดด้วยครับ เพลงนี้มัน พี่ไม่เคยฟังเลยเหรอครับ โอ้ พี่รู้จักไหมท่อนฮุกมันร้องไง พี่ไม่เคยฟังเพลงพวกผมเลยตอนเนี้ย ห่วย
โอ้ปะบูอะ
คีคีจีคีจี คีจี เลเก้ เลเก้เฮ้ยสาวจ้า เฮ้ยเฮ้ย
ก็จิ เอาละวันนี้
ร้องให้ทันนะไปไปโอริโอ
ไม่ทันแน่นอน
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันมานาน
เชอ
มากมายมาด้วยกันไปว่าไหนแท้วะ หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉัน เริ่มเปลี่ยนไป
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหน
แบบไหน
ไม่อยากให้คิดไปไกลมากกว่านั้น
จริงๆเหรอ
นะ
เอ้า
เข้าใจบ
ปัด่โธ ก็เฮานั้นคิดไปไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว
อยู่สำนั้นก่อนได้บ่
สาเราก็มา
บ่อยากเสียใจคือจังผ่านมา
จริงๆเหรอ
ไป
บ้า ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวา
ตาหวานตาหวาน
น เรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไปอย่าได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ ไหมใจเฮามันอ่อนแอแล
โอ้ตายแล้ว
เราขอเป็นนะแค่หมู่ที่ดีต่อกันนะ
มันบ่ได้อีหลีเด้ก็ใจมันหักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไงอะ
จะ
ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องตายแท้ๆ
เจ็บมาพอและเอาขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำไป
เราจะไม่ทำ
เราจะไม่ทำ
ให้เอฟซี
ให้ซุ่มเจ้าเสียใจ
ปะโถ รักหน้าตะวันสไตล์ใหม่ครับพี่น้อง ฮึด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  อะจ้าจ้าจ้า ไม่รู้ว่าสไตล์ไหนแต่ผมกับปายก็เพิ่งร้องเหมือนกันครับพี่น้อง
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่ชาร์ปครับ ขอบคุณอาเสียด้วยครับผม
ปะโถ เต้นคักเว้ย
ก็เรานั้นคิดไปไกลจะให้กลับคืนได้ไงอะ
หยุดสำนั้นนะก่อนได้บ่ ว่าอยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมาไป
ปะโทษพี่น้องเอ้ย ฉันลามคนนี้จะมีแต่ตาหวา
บึดจำบัดบึดจำบัด
น เรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนและแปร เราขอเป็นแค่หมู่ที่ดีต่อกันนะ
จังไหนก็บ่ได้จังไหนก็บ่ได้ อากาศใจมันหักคนนี้ไปแล้ว เข้าใจบ่ ให้หยุดหักไปหัวใจนุกคง ต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมา ตอกย้ำ
เรา
เราจะไม่ทำให้ซุ่มเจ้าเสียใจ
ตุ้ม ให้เฮาคู่กัน
ให้เฮาคู่กัน
ได้บ่
ได้บ่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
รักนะไอ้ตาหวาน
รักนะไอ้ตา หวา น โอ้โห เอาตรงนะเอาตรงนะ
อะ
ทุกเพลงมาเราตัดออกไปได้ไหมที่เราเคยร้องมา
ทำไม
เอาแค่เพลงนี้เพลงเดียวได้ไหม
เป็นยังไงวะอาการเป็นยังไง
โอ้ย รู้สึกว่าทุกเพลงที่เราร้องมามัน
สนุกมากสนุกมากเพลงนี้
ไม่โอเคเลย
โอเคแล้วโอเค
แต่เพลงนี้มันสุดยอดมากสไตล์สไตล์เขาเรียกว่า
เราเราจะร้องอีก
สไตล์สามชา
เราจะร้องอีกประมาณแปดผลงานเพลงนะค่อยถึงคิวของเขาสองคนนี้
สามชา อ๋อโอเคโอเค คือจริงๆให้เลื่อนได้เลื่อนได้อยู่
เลื่อนได้ไหมโอ้ดีจังเลย
คือเมื่อกี้ผมร้องเพลงอันนี้กับปายแกปเปอร์
เออเพื่อนเราเต้นน่ะ วันที่ผมเปิดกาวกีฬากับแรปเปอร์กีฬาสีอะ
ครับ อ่า
คือเพลงเดียวหอบกันทุกคนเลยนะไม่มีแรงร้องเพลงต่อเลย
เอาคุณเอาก้อนหินเอาอะไรขึ้นไปบนบนเวทีเหรอคุณถึงหอบ
ครับ จบ
แต่จริงๆวันนั้นนะคนคนดูพวกคุณเยอะมาก
คือ
คน เอาคนดูคนดูพวกคุณเยอะมากจริงเขาให้เข้าร้านประมาณประมาณพันห้า
อ่าทั้งร้านบรรจุคนได้เท่าไหร่
สี่หมื่น
โอ้
ลานหรือสนามราชมังคลากีฬาสถานครับผม
โอเคครับสำหรับวันนี้นุกและปายก็ฮะ
ครับ
อ๋อเหลือคำถาม
เอาคำถาม เอาคำคำถามของนุกก่อนของนุกก่อนของนุกก่อนนะ
คำถามสามคำถาม
ของนุกอ่าของนุก อ่าคำถามของนุกนะครับผมมีของนุกมีสองอ่าของนุกมีหนึ่งคำถามไปก็มีหนึ่งคำถามนะครับผมอ่ะ
ได้ครับเอาน้องนุกก่อนครับ
ของนุกก่อนนะครับผมฟังให้ดีๆนะครับผมคำถามของนุกคือ เพลงที่นุกเพิ่ง อัดเสียงเสร็จเพลงล่าสุดชื่อว่าเพลงอะไรครับ
เอาละ
อ่าสำหรับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามจะรู้จริงเพราะพี่สิงห์
เอาละ
ก็ไลฟ์สดอยู่วันนั้นอ่า
มีช้อยให้เขาเลือกไหม
บัก บักหูเคลียร์
อะไรนะครับ
มีชื่อเพลงไหมไม่ต้องเนาะให้เขาทายมาเลย
ไม่ไม่ ไม่มีชื่อเพลงครับเพราะว่า
ฮักเด้อนะให้เขาทายมาเลยนะฮักเด้อ
วันนั้นพี่สิงห์ก็ไลฟ์สดอยู่ในห้องอัดด้วยอ่า สามคนใช่ไหมอ๋อ
โอเคใครที่ตอบไวสุดนะสามคน
โอเคครับ
เพลงที่น้องนุกอัดไปล่าสุดเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะชื่อเพลงว่าอะไร
อ่า ครับผม ว่าอะไรอันนี้คือ
นะครับ
ต้องการคนที่โชคดีสามคนคนที่เร็วที่สุด
โอเค
top สามอ่า ชื่อเพลงอะไรครับ
เราจะไม่บอกว่าชื่อเพลงฮักเดอร์นะครับ
<laughs>
อ่าน้องปาย
อ่ะ
ของปายนะครับคำถาม คำถามแรกก็คือ
อ่า
มีคำถามเดียว
โอ้เหรอมีผมผมมีคำถามเดียว
ถามเดียว คือผมจะบอกก่อนว่าผมเลือกคำถามก่อนนะครับแล้วเขาก็มาอ่าเลือกคำถาม เพิ่งเขาเพิ่งมาเลือกคำถามคือแล้วเขาก็เอาคำถามคล้ายๆกับผมอะครับทุกคนก็ลอง
เหรอ
ครับ
คิดกันดูนะว่า เพื่อนกันเขาจะเลือกคำถามใกล้เคียงกันไหม
คุณไม่คิดว่ามันจะไม่มีคำถามต่ออีกแล้วเหรอ
<laughs>
โอเค
อ่าถาม
สำหรับปายปล่อยไปแล้วสองผลงานเพลงคือบนดวงจันทร์กับโสดนะ
ฟังดีๆนะครับ
แล้วซิงเกิลที่สามที่จะกำลังจะปล่อยหรือกำลังเขาเรียกว่าผมอัดเสียงแล้ว
ไม่คือซิงเกิลล่าสุด
อ๋อใช่
ที่กำลังจะ ปล่อยนี่แหละเพราะว่าคุณพูดอยู่คอนเสิร์ตบ่อยมากเฮ้ย ผมยังไม่ถึงคิวคุณเลย
คุณรอก่อนสิ
เฮ้ย เอาแอมจับคู่จิ้นกูไหมหน่อยสิยังไม่ยังไม่ถึงเลยเนี่ย
อ๋อ
เอา ออกออกไปก่อน
เพลงใหม่ล่าสุดอ่าไปไปนะครับ มีผัวแล้วนะครับ
เอา
ผัวเขาเป็นใคร
อย่างวะเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้โอ้ย
เอาตรงเลย
เฮ้ย
หยอกเข้าแห้งแห้งเลยนี่
เพิ่นใส่ความรุนแรง
เอา เออ
กับซิงเกิลที่ สามของปายมีชื่อเพลงว่าอะไรครับ
อ่า อ่าทวนคำถาม
ก็ นั่นไง
คำถามของปายปายคืออยากจะถามว่าซิงเกิลที่กำลังจะคลอดล่าสุดของปายปายเนี่ยคือเพลงอะไรอ่าเป็นเป็นซิงเกิลที่สามอืม
ซิงเกิล ใช่ครับ ใช่ครับผม โอเค
อ่าสามคนครับผมผู้โชคดีสามคนครับ ตอบเข้ามานะครับผม
โอเคครับสำหรับวันนี้
เราเราเรารอฟังก่อนไหมเรารอดูไหมว่าใครจะได้
ไม่ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกพี่เฉลย
อ๋อพรุ่งนี้เฉลย
หรือว่าเราจะนั่งรออยู่ตรงนี้ไหมล่ะฮะ
เหมือนจะแกล้งใครหรือเปล่า
โอเค สำหรับวันนี้นุกและปายและเอาพี่ๆเขาลงไปด้วยไหมนี่
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ก็วันนี้ขอบคุณพี่ เอฟ ซีมากๆนะครับ
ครับผมวันนี้วันนี้
ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับที่สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คนที่อยู่อยู่ในนี้แหละทั่วประเทศเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับวันนี้ก็ถือว่าเรามาส่งรอยยิ้มให้พี่ๆก่อนเข้านอนนะครับสำหรับวันนี้เสร็จจากนุกและปายก็โอเคเข้านอนกันได้เลยนะครับ
อืม ครับ
เอาเหรอ
มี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 อยู่มีอยู่
เอาเหลือเหลือ เหลือ
มีอยู่
เหลือแกปเปอร์โอ้ฝากสิงห์เรคคอร์ดของผมด้วยนะครับไปท้ายสุดตลอดเลย
คือสงสารสงสารเขาหน่อย
ก็
เรา late มาหนึ่งชั่วโมงไงตอนแรกว่าจะเริ่ม
อ๋อ อ๋อ ครับ
กี่โมงนะหกโมงปรากฏว่าเริ่มทุ่มกว่า
หกโมง อ๋อเราเลยเลย
สงสารเขาหน่อยนะ
ได้ได้ได้
แกปเปอร์เขามาแต่งเขาแกปเปอร์เขาแอมเขาแต่งตัวรอตั้งแต่บ่ายสอง
บ่ายสองเลยแล้วเขาตื่นกี่โมง
ครับ ฮะ อันนั้นอ่ะเขามารอตั้งแต่สี่โมงเช้า
เอ้าเขาแต่งตัวกี่โมง
เขาแต่งตัวตั้งแต่สองทุ่ม ไม่ได้วะ ไปไปที่ออกไปมันตันหมดแล้ว
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดี
ขอบคุณนกกระปาย
เจอกับแกป
ครับ
ครับ
เปอร์และออมแอมครับผมผู้จิ้นสาย
ออมแอ ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับยังเหลือน้อง
ฮาครับ